นี่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ใหม่ แต่มันคือการยิงข้ามหัวเรือคำเตือนถึงผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายบนโลก Elonmusk ทำสำเร็จอีกแล้ว ความก้าวหน้าที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ความก้าวหน้าที่อาจยุติการแข่งขันได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเสียอีก เครื่องยนต์ที่ล้ำหน้าขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามาจากอนาคต ไม่มีเกียร์ไม่มีอาการหน่วง ไม่มีขีดจำกัด เครื่องจักรนี้ไม่ได้แค่เคลื่อนที่แต่มันคำรามอย่างเงียบเชียบ และด้วยสิ่งนี้ Tesla อาจทำลายคู่แข่งไปตลอดกาล เขาทำได้อย่างไร แล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบเริ่มต้นตรงนี้มอเตอร์ที่พลิกโฉมวงการของ Tesla Tesla เป็นผู้นำในด้านนี้มาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้มันได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนก้าวกระโดด ไม่ใช่ก้าวเดียว Elonmusk และทีมงานได้เปิดตัวมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดใหม่ สิ่งหนึ่งที่อาจยุติการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างสิ้นเชิง หัวใจสำคัญของนวัตกรรมนี้คือโรเตอร์หุ้มคาร์บอน ฟังดูอาจไม่หวือหวา แต่สิ่งที่มันทำได้นั้นน่าทึ่งมาก มอเตอร์ไฟฟ้าแบบดั้งเดิมผลิตจากชิ้นส่วนโลหะที่ร้อนขึ้นขยายตัวและสึกหรอลง ซึ่งทำให้ความเร็วในการหมุนและกำลังรับมือของมอเตอร์ไฟฟ้าถูกจำกัดโรเตอร์ใหม่ของ Tesla เปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ หุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ขั้นสูง จึงคงความเสถียรแม้ภายใต้แรงกดสูง ไม่มีการบิดงอหรือความร้อนสูงเกินไปหมายความว่าสามารถทำความเร็วได้มากกว่า สองหมื่น รอบต่อนาที ซึ่งครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มอเตอร์ อี วี สมรรถนะสูงส่วนใหญ่มักประสบปัญหาในการวิ่งเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน กม.ก่อนที่จะพังลง Tesla ได้ทำลายขีดจำกัดนั้น ลงผลลัพธ์ที่ได้คือมอเตอร์ที่เร็วขึ้นเบาขึ้นเย็นลงและแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคยมีมา มันให้แรงบิดมากกว่าหมุนเร็วขึ้นใช้งานได้นานขึ้นใช้พลังงานน้อยลง ไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนใหม่ แต่มันคือแนวคิดใหม่ เครื่องยนต์นี้ไม่ใช่แค่การปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ นี่คือการจินตนาการใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า และเนื่องจากใช้โลหะหายากและชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยลง จึงสร้างได้ง่ายกว่าในระดับขนาดใหญ่นั่นหมายความว่า Tesla สามารถผลิตเครื่องยนต์เหล่านี้จำนวนมากได้เร็วกว่าและถูกกว่าใครๆ ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ยังคงพัฒนาวิธีการเดิมๆอยู่ Tesla ได้ก้าวไปสู่ยุคใหม่แล้ว นี่คือช่วงเวลาที่สงคราม อี วี ได้เปลี่ยนแปลงไปสมรรถนะ และประสิทธิภาพที่ไม่มีใครเทียบได้ ความเร็วคือจุดเด่นของ Tesla มาโดยตลอด แต่มอเตอร์รุ่นใหม่นี้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น จนแทบไม่น่าเชื่อตัวเลขบอกเล่าได้ด้วยตัวเอง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาที นั่นไม่ใช่แค่เร็วแต่มันเร็วกว่าบูกาติ เร็วกว่าลัมโบกินี เร็วกว่ารถเกือบทุกคันที่เคยผลิตมาแต่มันไม่ใช่แค่พลังดิบๆแต่มันคือสิ่งที่ Tesla ทำด้วยพลังนั้นมอเตอร์ตัวนี้ไม่กินแบตเตอรี่เหมือนรุ่นสมรรถนะสูงรุ่นเก่า ที่จริงแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าสิ่งใดที่ Tesla หรือใครก็ตามเคยสร้างมาก่อน มันแปลงพลังงานเป็นการเคลื่อนที่โดยสูญเสียพลังงานน้อยที่สุด มันยังคงเย็นอยู่โดยไม่ต้องใช้ระบบระบายความร้อนที่หนักหน่วง และด้วยดีไซน์คาร์บอนไฟเบอร์ที่เบากว่าทำให้รถทั้งคันวิ่งได้นุ่มนวลและสะอาดขึ้น ปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าคือระยะทางยิ่งใช้กำลังมากแบตเตอรี่ก็ยิ่งหมดเร็วเท่านั้น แต่มอเตอร์ตัวนี้ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยประสิทธิภาพที่สูง โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานตามปกตินั่นหมายความว่าสามารถขับขี่ได้ยาวนานขึ้นหยุดชาร์จน้อยลงและแบตเตอรี่สึกหรอน้อยลง นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวความเร็วที่ไร้การเสียสละสำหรับนักขับแล้ว นั่นหมายถึงมากกว่าแค่ความสนุกแต่มันหมายถึงความมั่นใจ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าแบตเตอรี่จะใช้งานได้ตลอดการเดินทางไม่ต้องเลือกระหว่างความแรง และความสะดวกอีกต่อไปด้วยเครื่องยนต์นี้คุณจะได้ทั้งสองอย่าง ที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้น Tesla ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้พร้อมกับการลดต้นทุนการผลิตด้วยการลดความซับซ้อนของมอเตอร์ และใช้วัสดุหายากน้อยลง Tesla จึงสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ซึ่งหมายความว่าผู้ซื้อจะได้ราคาที่ต่ำลงหรือบริษัทจะได้กำไรที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด Tesla ก็เป็นฝ่ายชนะ ในขณะที่คู่แข่งพยายามสร้างสมดุลระหว่างสมรรถนะ และประสิทธิภาพ Tesla ก็ได้ไขปริศนานี้ไปแล้ว และตอนนี้พวกเขาได้สร้างมาตรฐานโซลูชันนั้นแล้ว คู่แข่งตามไม่ทันการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าไม่น่าจะจบลงเร็วขนาดนี้บริษัทอย่าง Ford จี เอ็ม Toyota และ Volkswagen ลงทุนไปหลายพันล้านเหรียญแล้ว สตาร์ทอัพอย่าง Lucid และ Rivian สัญญาว่าจะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ส่วนยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง บี ว วาย ดี ก็มียอดขายทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นดูเหมือนว่า ช่วงเวลาหนึ่ง ความเป็นผู้นำของ Tesla อาจลดลง จากนั้นก็มาถึงมอเตอร์หุ้มคาร์บอนและทุกอย่างก็เปลี่ยนไปผู้ผลิตรถยนต์รุ่นเก่าก็กำลังประสบปัญหาอยู่แล้ว รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดัดแปลงจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน พวกมันมีน้ำหนักมากกว่าประสิทธิภาพน้อยกว่า และต้นทุนการผลิตสูงกว่าโรงงานของพวกเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการผลิตไฟฟ้า พวกเขาต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์สำหรับชิ้นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะแบตเตอรี่แต่ Tesla ไม่ได้ทำเช่นนั้น Tesla ออกแบบรถยนต์ตั้งแต่เริ่มต้น โรงงานสร้างขึ้นเพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ผลิตเองภายในบริษัทและตอนนี้มอเตอร์ไม่เพียงแต่ดีขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นเจเนอเรชันใหม่ด้วย ในขณะที่คู่แข่งยังคงไล่ตามความสำเร็จล่าสุดของ Tesla อยู่ Tesla ก็ได้ก้าวไปข้างหน้าแล้ว สตาร์ทอัพกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากยิ่งกว่า Lucid ได้สร้างหนึ่งในรถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่เร็วที่สุดแต่กลับเป็นสินค้าหรูหราที่เข้าถึงได้จำกัด Rivian ได้สร้างรถบรรทุกที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ต้องเผชิญกับความล่าช้าในการผลิต และต้นทุนบริษัทเหล่านี้มีวิสัยทัศน์ที่แข็งแกร่งแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จในขนาดหรือความเร็วของ Tesla แม้แต่บิดซึ่งปัจจุบันมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้ารวมมากกว่าก็ยังต้องพึ่งพารถยนต์รุ่นราคาประหยัดในจีน เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีระยะทางและสมรรถนะ Tesla ยังคงครองตำแหน่งผู้นำและยังมีซอฟต์แวร์อีกด้วย ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบของ Tesla พัฒนาขึ้นทุกวันผ่านการฝึกฝน จากการใช้งานจริงหลายล้านไมล์ไม่มีบริษัทอื่นใดที่ใกล้เคียงเลย ดังนั้นในขณะที่บริษัทอื่นพยายามรักษาตำแหน่งไว้ Tesla กลับกำลังเขียนกฎเกณฑ์ใหม่ นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันอีกต่อไปแต่มันคือช่องว่างที่ไม่มีใครปิดได้ แบตเตอรี่และ เอ ไอ ภัยคุกคามคู่ของ Tesla มอเตอร์ทรงพลังเป็นเพียงครึ่งเดียวของเรื่องหากไม่มีแบตเตอรี่ที่สามารถทำงานได้แม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดก็ไร้ประโยชน์ Tesla รู้เรื่องนี้ดีกว่าใครๆ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาสร้างแบตเตอรี่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ เซลล์รุ่นใหม่ที่เก็บพลังงานได้มากกว่าชาร์จเร็วกว่า และใช้งานได้นานกว่าแบตเตอรี่รุ่นก่อนหน้า มันไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ แต่มันคือหลักฐานของทุกสิ่งที่ Tesla ทำ เซลล์ สี่พันหกร้อยแปดสิบ เพิ่มระยะการทำงาน โดยไม่เพิ่มขนาดระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดการสึกหรอลดต้นทุนการผลิต และมันเข้ากันได้อย่างลงตัวกับมอเตอร์หุ้มคาร์บอนรุ่นใหม่ ทำให้เกิดระบบพลังงานที่ไร้รอยต่อน้ำหนักเบาทรงพลัง และสร้างขึ้นเพื่อความทนทานแต่ Tesla ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขายังพัฒนา เอ ไอ ซึ่งเป็นสมองเบื้องหลังระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอย่างเงียบๆอีกด้วย ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น พึ่งพาแผนที่และเรดาร์ระบบของ Tesla เรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์คอยสังเกตและปรับตัว มันดีขึ้นรถ Tesla ทุกคันบนท้องถนนทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ป้อนข้อมูลจริงกลับเข้าสู่ระบบยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่ เอ ไอ ก็ยิ่งฉลาดขึ้นเท่านั้น เอ ไอ ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นหมายถึงการนำทางที่ดีขึ้น การขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และการเรียนรู้ที่รวดเร็วยิ่งขึ้น วงจรนี้ตั้งแต่ถนนไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ และการอัปเดตเป็นสิ่งที่บริษัทอื่น ยังไม่เคยเชี่ยวชาญ นี่คือเหตุผลที่ฟีเจอร์ขับขี่อัตโนมัติของ Tesla ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ในขณะที่รถจอดอยู่ในทางเข้าบ้านของคุณ ลองนึกภาพว่าถ้าเราผสานความอัจฉริยะเข้ากับมอเตอร์ และแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง นั่นไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนได้เองวิ่งได้นานกว่าทำงานได้ดีกว่า และเรียนรู้ได้เองขณะขับขี่ นี่คืออนาคตที่ถูกสร้างขึ้นและขับเคลื่อนแล้ว ขณะที่คู่แข่งมุ่งเน้นไปที่ชิ้นส่วน ปริศนาชิ้นหนึ่งแต่ Tesla ได้ไขปริศนาทั้งหมด อย่างเงียบๆนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์อีกต่อไป มันเกี่ยวกับการสร้างระบบนิเวศทั้งหมด และ Tesla ก็เป็นเจ้าของมันอยู่แล้ว กลยุทธ์ครองโลกของ Tesla Tesla ไม่ใช่แค่สร้างรถยนต์ที่ดีขึ้นเท่านั้น Tesla กำลังสร้างโรงงานเหล่านี้ให้เร็วขึ้นราคาถูกลง และครอบคลุมพื้นที่มากกว่าใครๆ ในขณะที่คู่แข่งกำลังเร่งแก้ไขปัญหาความล่าช้า และการขาดแคลน Tesla กลับขยายกิจการไปทั่วทุกแห่งเริ่มต้นด้วยโรงงานกิกาแฟคทอรี่ในเซี่ยงไฮ้ จากนั้นก็มาถึงเบอร์ลินเท็กซัส และอีกหลายเมืองแต่ละโรงงาน เปรียบเสมือนป้อมปราการแห่งระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์ เครื่องหล่อและการบูรณาการแนวตั้งทำให้โรงงานเหล่านี้ทำงานได้รวดเร็ว และคล่องตัวกว่าโรงงานผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิม โรงงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขยายกำลังการผลิตเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตรถยนต์อีกด้วยในยุโรป Tesla กำลังท้าทายยักษ์ใหญ่อย่าง Volkswagen บนพื้นที่ของตัวเอง ส่วนในจีน Tesla เป็นผู้นำยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมแม้จะมีการแข่งขันสูง ในสหรัฐอเมริกาส่วนแบ่งตลาดยังคงครองอยู่ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ตลาดใหม่ๆ อย่างอินเดียตะวันออกกลาง และอเมริกาใต้จะเป็นตลาดถัดไป Tesla รู้ดีว่าอนาคตอยู่ที่การเข้าถึงก่อนใครรีบเข้ามาก่อนที่ถนนจะกลายเป็นถนนไฟฟ้าสร้างความเชื่อมั่นก่อนที่ผู้เล่นในท้องถิ่นจะตามทัน รูปแบบการขายตรงถึงผู้บริโภคของ Tesla มอบความได้เปรียบอีกขั้น ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ไม่มีพ่อค้าคนกลางมีเพียงการสั่งซื้อออนไลน์จัดส่งถึงบ้าน และอัปเดตข้อมูลเป็นประจำผ่านระบบไร้สาย มันราบรื่นเรียบง่ายและควบคุมได้ในขณะที่คนอื่นๆกำลังดิ้นรนกับระบบเก่าๆ และโลจิสติกของบุคคลที่สาม Tesla กลับเดินหน้าอย่างแม่นยำ ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์อีกต่อไป มันคือพลังขับเคลื่อนระดับโลกเคลื่อนที่เร็วกว่ากฎระเบียบ เร็วกว่าห่วงโซ่อุปทาน และเร็วกว่าคู่แข่งมาก Tesla ไม่ได้รอให้โลกเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า แต่กำลังสร้างโลกที่จะเป็นอนาคตของการขนส่งรถยนต์รุ่นใหม่ของ Tesla ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่าบริษัทกำลังเล่นเกมที่แตกต่าง และมุ่งหวังชัยชนะ ขณะที่บริษัทอื่นๆ พยายามทำให้ประสิทธิภาพเทียบเท่า หรือลดต้นทุน Tesla ก็ทำสำเร็จทั้งสองอย่าง และอีกมากมายมอเตอร์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้รถเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้รถฉลาดขึ้นเบาขึ้น และใช้งานได้ยาวนานขึ้นด้วย มันแก้ปัญหาที่อุตสาหกรรมยานยนต์ต้องเผชิญมานานหลายทศวรรษทั้งปัญหาความร้อนสูงเกินไปประสิทธิภาพต่ำระยะทางสั้นและการชาร์จที่ช้าทั้งหมดนี้ทำได้ในคราวเดียว แต่ความทะเยอทะยานของมัสก์นั้นไปไกลกว่านั้นมาก Tesla กำลังกลายเป็นระบบนิเวศวงจรพลังงานความชาญฉลาด และระบบอัตโนมัติที่ยั่งยืนได้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่หลังคาโซลาร์เซลล์ไปจนถึงกำแพงไฟฟ้ากิกาแฟคอทอรีไปจนถึงเครือข่ายประสาทเทียม เอ ไอ ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันเป็นวิสัยทัศน์เดียวโลกที่ไม่ต้องพึ่งพาก๊าซมลพิษหรือระบบที่ล้าสมัยอีกต่อไป ลองนึกภาพฝูงรถยนต์ Tesla ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ชาร์จไฟได้ภายในไม่กี่นาที เรียนรู้ได้จากทุกไมล์ขนส่งผู้คนสินค้าและข้อมูลอย่างเงียบเชียบมีประสิทธิภาพและไม่มีที่สิ้นสุด ลองนึกภาพระบบเหล่านั้นขยายไปทั่วโลกครอบคลุมทุกทวีปบนท้องถนนในบ้านเรือน และแม้แต่ในพื้นที่นอกระบบแล้วลองจินตนาการถึงสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ดูสิ Tesla ไม่ได้มีแค่รถยนต์เท่านั้น ไม่เชิงหรอก มันเกี่ยวกับการควบคุมเรื่องของพลังงานของข้อมูลของทิศทางแล้วมีใครตามทันบ้างไหม บางทีนะ สักวันหนึ่งแต่ถึงตอนนั้น Tesla อาจจะได้เจออะไรใหม่ๆบ้างแล้วอะไรที่คนอื่น ยังคิดถึงอยู่เพราะมอเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขัน ที่บริษัทเดียวเท่านั้นที่มองเห็นและตอนนี้มันยังไม่ใกล้เลย